สิพาไปเบิ่งรอบๆ บ้านพี่น้อง เบิ่งหมากทัน หมากทันบ่มีคนมากินจ้าพี่น้อง เต็มต้นอยู่ ข้างล่างก็สิโลนถิ่มเบิดพี่น้องเลย เหม็น โลนจนเหม็น เหม็นเน่าหมากทัน อันนี้เป็นข้างๆ บ้านจ้าพี่น้อง บริเวณรอบๆ บ้าน เป็นธรรมชาติจ้าพี่น้อง ถ่ายธรรมชาติบรรยากาศบ้านเฮาให้เบิ่งจ้า เสียงบักทันโลนปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่พี่น้อง บ้านผู้ใดมีบ่จ้า ล้อมข้าวแบบนี้ ล้อมเฟืองพี่น้อง เพิ่นยังเฮ็ดแบบสมัยเก่าอยู่ บ่ได้อัด กองไว้แบบนี้เลยจ้ะ แบบว่าเอาไว้ถ้ากินเห็ดนำพี่น้อง เวลาหน้าฝนมาให้ ก็สิได้กินเห็ดนำ ปีที่แล้วเพิ่นก็ได้กินอยู่จ้ะ เพราะว่าเวลาเฟืองเน่าขึ้นมา มันก็สิเอาเชื้อมาใส่ มันก็สิเกิดเห็ดพี่น้อง เกิดเห็ดฟาง เอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่ เก็บบักทัน เก็บเอาแต่หน่วยเขียวมัน นี่มันเน่าเต็มเลยพี่น้อง นี่เราบ่อยากเอาไว้ใกล้บ้านนะจังซี่ล่ะ เวลามันโลนมากินบ่ทัน มันก็เน่า มันกลิ่น ส่งกลิ่นพี่น้อง ส่งกลิ่นเหม็นเลย ฝั่งพุ้นเป็นโรงสีพี่น้อง โรงสีของหมู่บ้าน บ้านหัวสนามพี่น้อง ห้วยเม็กกาฬสินธุ์จ้า มันน่ะเป็ด เป็ดเล่นน้ำอิ่มแล้วก็นอนเว็น ปีโป้มาเร็ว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  ไป ไปไล่เป็ดก่อนนะ มาเร็ว หอมฟางพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา ตะเว็นก็ แดดกำลังแก่พี่น้อง พุ้นนะ คนเฒ่านั่งฟิงกันแดด ผู้เฒ่าสองคนนั่งฟิงแดด มาเด้อ โอ้ มา มาเร็ว คลิปนี้ก็ประมาณส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง แล้วพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า